ครับผม ได้มันแล้ว สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะครับผมพามาลงทะเลนะครับวันนี้นะครับผมมาหาหอยนะผมตอนนี้ก็เดินมาสักพักแล้วนะครับผม แต่ก็ได้หอยไม่มากนะครับวันนี้เดี๋ยวผมมาเอาให้ดูนะครับ นี่ครับผม นี่จะเป็นหอยชักตีนนะครับแล้วก็หอยแครงนะครับผมมีหอยเข็มด้วยนะครับ วันนี้มาหาหอยนะครับแต่ว่า ผมโชคดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับผม เจอรูวายครับแต่ว่าในความโชคดีก็โชคร้ายนะครับผมเพราะว่าไม่ได้พาอุปกรณ์มาครับวันนี้ แต่ว่าวันนี้ผมจะพาไปดูรูมันก่อนนะครับผมว่ารูมันเป็นยังไงนะครับเผื่อคนที่ดูไม่เป็นนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมพาไป ดูเลยครับว่ารูมันเป็นแบบไหนครับ ถ้า ทุกคนพร้อมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม มาดูครับทุกคน นี่ครับ เจอหนึ่งรูนะครับแต่ว่าไม่ได้มาหาโวยวายนะครับวันนี้ นี่ครับรูลักษณะแบบนี้นะครับผม มีปะการังหรือก้อนหินดับปากรูนะครับแล้วก็รูมันนะครับวิธีการดูนะครับน้ำมันจะใสนะครับผม นี่ครับ โวยวายนะครับไม่ชอบน้ำแบบว่ามันขุ่นนะครับ นี่ครับ คือว่ามันจะหายใจด้วยน้ำนี้นะครับผม น้ำมันไม่สกปรกนะครับถ้า ถ้าเป็นรูสีดำนะครับคงจะเป็นรูปูนะครับผมถ้าเป็นน้ำสีดำนะครับแต่นี่น้ำใสนะครับเห็นรูลงไปเลยนะครับผมแสดงว่านี่เป็นรูวายนะครับผมแล้วก็มีหินดับปากรูด้วยนะครับ นี่แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้พาอุปกรณ์มาครับเดี๋ยวคลิป อี พี สองนะครับผมเดี๋ยวผมพามา เอาเจ้าตัวนี้นะครับถ้าน้ำมันลงนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็เดินหาต่อครับเผื่อจะเจออีกรูนะครับผม อุ้ยนี่ครับผมมาดูครับเจออีกหนึ่งรูนะครับเป็นรูที่สองนะครับผม มาดูเลยครับผม ตัวนี้ ตัวนี้นะครับคงจะตัวใหญ่นะผม รูมันแบบนี้เลยครับผม นี่มาดูใกล้ๆนะครับ นี่ ดูก้อนหินนะครับมันดับปากรูนะครับแล้วก็ ที่มั่นใจว่าแน่นอนเลยนะผม นี่มีเปลือกปูอยู่นะครับผม ดูมันกินนะครับ นี่ครับ มันกินปูนะครับผม นี่กล้ามนะครับตั้งอยู่เลยครับปากรูเลยนะครับตัวนี้ พบเป็นรูที่สองนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับผม ดูครับ นี่เป็นรูเล็กมันนะครับผม นี่ครับ นี่ด้วยนะครับผม ตัวนี้ก็น่าจะใหญ่อยู่นะผม แต่ว่าวันนี้นะครับเสียดายนะผม ไม่พาอุปกรณ์มานะครับผม เราก็อด เอาตัวนี้เลยนะผมอดจับตัวนี้เลยนะครับ เราก็ค่อยมาพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันนะผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าเราจะได้ไหมนะครับผม โอเคไปกันต่อครับโอเคครับนี่ครับจุดที่เราหาวันนั้นนะครับ ผมหมายจุดไว้นะครับนี่ครับตรงกับร่องหินนี้นะครับผม เดี๋ยวมันจะอยู่แถวแถวนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า จะมี ให้เรา จับไหมนะครับผมไปเลยครับผม อุ้ยมีจริงๆครับผมมาดูครับ นี่ครับ มาดูใกล้ๆนะครับผม นี่ครับผม รูโวยวายของแท้เลยนะครับ มันพ่นน้ำอยู่ด้วยนะครับผม แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะเพิ่งเปิดรูนะครับผม ก้อนหินยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับผม เดี๋ยว ล่อมันออกมานะครับ ด้วยเหยื่อปูนะครับผม โอเคครับผม ตัดก่อน อย่าเชื่อนะผมว่ามันยังอยู่รูเดิมนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมต้องแกวกก้อนหินออกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมล่อมันด้วยปูนะครับผม ให้มันออกมานะครับแล้วก็เรา ทิ่มมันเลยนะครับ ดูมันพ่นน้ำนะครับผมนี่ครับมันพ่นน้ำอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่ดึงเหยื่อเราทีนะครับผม เดี๋ยวรอให้มันดึงเหยื่อก่อนนะครับ ครับมาแล้วครับผม
เห็นหนวดไหม
เห็นหนวดไหมครับทุกคน นี่ครับ มาแล้วครับผม ไม่กล้า ขึ้นมานะครับผม เดี๋ยวใหม่ครับเมื่อกี้มันขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่า มันขึ้นมาไม่สุดนะครับผม เดี๋ยวเอาใหม่นะครับผม ดึงเหยื่อแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับ ติดแล้วครับผม นี่ครับทุกคนได้มาแล้วนะครับ ดึงดีๆนะครับเดี๋ยวหนวดมันขาดนะครับผม มาเลยครับ ต้องจับตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้หนวดมันวินมือนะครับผม นี่มาแล้วครับ นี่ครับ หนึ่งตัวนะครับไม่เชื่อว่ามันจะมีตัวอีกนะครับผมเพราะว่าผ่านไปหลายวันมากเลยครับ นี่ ได้มาแล้ว กว่าจะกินนะครับเล่นตัวพอสมควรเลยครับผม <laughs> น่าจะปูไม่อร่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูรูนู้นกันต่อนะครับผม ไปเลยครับ เจอรูที่น่าสงสัย หนึ่งรูนะครับเดี๋ยวผมลองเย่ปูลงไปนะครับว่ามันจะมีตัว ให้เราดูหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยว ผมเอาปูเข้าไปในรูก่อนนะครับผม เดี๋ยวตอนตอนนี้ก็ผมก็ต้องเอาก้อนหินออกก่อนนะครับ เดี๋ยวก้อนหินนี้จะปิดปากรูมันนะครับผม เราต้องทำค่อยๆนะครับ เพื่อจะไม่ให้ก้อนหินปิดปากรูนะครับ ได้แล้วครับผมเดี๋ยวลองดูก่อนครับ นี่ครับผมตอนนี้ก็รอมาประมาณสิบนาทีนะครับไม่มีหนวดหรือว่าตัวมันนะครับผมไม่เห็นมันดึงนะครับผม แต่ คงจะไม่ใช่นะครับเดี๋ยวผมเดินไปหาต่อนะครับผมว่าจะมีให้เราสักสองสามตัวไหมนะครับวันนี้เดี๋ยวไปเดินกันต่อนะครับ อุ้ยมาดูครับมาดูครับผม นี่ครับ มาดูเลยครับ นี่อีกหนึ่งรูนะครับผมนี่นะครับอีกหนึ่งรูนะครับ ดับรูสวยเลยนะครับผม มาดูกันครับ มาดูใกล้ๆครับ นี่ เจออีกแล้วครับผมหนึ่งรู รูสวยเลยครับแต่ว่าตัวคงไม่ใหญ่นะผม เดี๋ยวลองเอาปูแหย่ลงไปดูนะครับ เอาก้อนหินออกก่อนครับผม โอเคได้แล้วครับผม รอเหยื่อลงไปดูนะครับ รูนี้นะครับผม ผมก็ ล่อเหยื่อมาประมาณสิบนาทีนะครับแล้วก็มันไม่ดึงเลยนะครับผม เราก็ไปหารูอื่นกันนะครับเพราะว่าปล่อยไว้แบบนี้นะครับผม ถ้ารอไปอีกสักพักคงไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเวลามันน้อยนะครับน้ำจะขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวเดินไปหาต่อนะครับไปเลยครับผม มาดูรูนี้กันครับผม ว่าจะมีตัวไหมนะครับ อุ้ยดึงแล้วครับ ลงไปถึงดึงเลยครับผม อุ้ยมีตัวครับผม เห็นหนวดแล้วครับ มาเลยครับผม มาเลยครับ โอ้ย ดึงแรงมากครับ หัวขึ้นมาแล้วครับผม มาเลยครับ ได้มาแล้ว
ตัวไม่ใหญ่มาก
ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ นี่ โอ้โหได้อีกแล้วครับ ได้อีกแล้วครับนี่ครับอีกหนึ่งตัวครับตัวนี้กินเหยื่อแป๊บเดียวเลยครับผม ใส่เลยครับผม โอเค ไปแล้วครับ กินโคตรเร็วเลยครับผม ง่ายนะครับตัวแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปหาต่อครับผม โอเคครับตอนนี้นะครับผม เราก็เดินมาสักพักแล้วครับ วันนี้นะครับที่เรากลับมาดูรูวายสองรูนะครับแต่เราได้มา อีกหนึ่งตัวนะครับเป็นของแถมนะครับแต่ว่าอีกหนึ่งตัวนะครับเราไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่าเตรียมกล้องถ่ายรูปไม่ทันนะครับมันกินเหยื่อเร็วมากเลยครับผม เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับผม นี่ อุ้ยมันเหนียวมากครับผม มันเกาะ มันเกาะแบบว่าไม่ให้ผมดึงเลยนะครับผม ก็มาดูในนี้ดีกว่านะครับเพราะว่ามันดึงไม่ได้นะครับผม นี่ครับ นี่หนึ่งตัวนะครับมันคลานออกมาแล้วนะครับผม นั่นนะครับ แล้วก็อีกสองตัวนะครับมันนอนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตัวใหญ่นะครับผม นี่ครับ หัวมันก็ดูออกนะครับนี่ครับหัวมันผมดึงไม่ออกจริงๆนะครับผม นี่ดึงไม่ออกเลยนะครับ มันเกาะแน่นมากครับผม อือดึงไม่ออกนะครับผม เดี๋ยวผมนี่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 ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับเห็นไหม นั่นครับ ตัวที่สองนะครับแล้วก็ตัวที่สามนะครับคงจะตายแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมหยิบออกมาให้ดูนะครับ นี่ตัวที่สามนะครับ ดูครับ เห็นไหมครับตัวที่สามนะครับผม นี่อีกสองตัวนะครับ อยู่ในนี้นะครับผม สามตัวนะครับวันนี้ก็ไม่พลาดนะครับได้แถมมาอีกหนึ่งตัวนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับเดี๋ยวจะ ปรับปรุงใหม่นะครับผม ค่อยลงทีๆนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ